ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ตอนนี้นะคะขอต้อนรับคุณโอจากร้าน เจ คิว นะคะปูม้านึ่ง Delivery ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโอ วันนี้เห็นว่าเอาอาหารทะเลเนี่ยมาให้กับคุณผู้ชมด้วย
ใช่เลยค่ะ เอาขนมจีน
มีอะไรบ้าง
ก็เอาขนมจีนน้ำยาปูมานะคะด้วยนะคะ
น่าทานมาก
แล้วก็อาหารทะเลของที่ร้านเราเนี่ยนะคะ คือปูม้าของเราเนี่ยมาจากสุราษฎร์เป็นปูม้าเป็นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นึ่ง
อู
แบบส่งถึง้บ้าน ก็ถ้าเกิดว่าไม่อยากแกะก็มีกรรเชียงปูตัวนี้แกะให้ด้วยค่ะแล้วก็
แกะให้ด้วย ชิมเลยได้ไหมคะ
ชิมเลยได้ค่ะนี่นะคะ
โอ้ตายละ
ชิมเลยค่ะ
คือว่ากลิ่นน้ำจิ้มเนี่ยนะคะ เตะจมูกมากเลยค่ะ นี่ ว้าว
ค่ะ นอกจากนั้นเราก็มีกุ้งแม่น้ำเป็นกุ้งก้ามกรามนะคะ
อื ม
แล้วก็มีหอยนางรมจากสุราษฎร์เหมือนกัน
อืม โอ้ค่ะ
ตัวโตๆ แล้วก็อีกอันนึงที่เราเพิ่งมีขายไม่เร็วๆนี้นะคะก็คือเป็น
ตัวใหญ่มาก
Canadian Lobster เป็นๆนะคะ จะเห็นว่ามันยัง้เป็นๆอยู่นะคะ
โอ ค่ะ แล้ว เห็นว่าไม่มีหน้าร้าน
ใช่ค่ะไม่มีหน้าร้าน
ขายเฉพาะใน ไอ จี
ใน Facebook กับ ไอ จี ค่ะ
เพราะอะไรอะคะ
คือเราเริ่มต้นมาจากคนที่ทำธุรกิจแบบอาหารทะเลแล้วเปิดร้านอาหารเรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับเรา
อือหือ
แล้วเราก็รู้ว่ารู้สึกว่าธุรกิจ Delivery เนี่ยมันเริ่มต้นง่าย
ค่ะ
ก็เริ่มต้นทำ Delivery มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ ตอนนี้ก็เข้าปีที่สี่แล้วค่ะ
อื มค่ะ แล้วหาซีฟู้ดสดๆเนี่ยมาจากไหนอะคะ
ที่บ้านทำแพปูเองค่ะ
อ๋อ
จากสุราษฎร์ธานีค่ะ
ค่ะ แล้วเวลาที่เราแพ็คส่งให้กับลูกค้าเนี่ยทำยังไงให้มันสดอยู่อย่างนั้นนะคะ
คือด้วยความที่เราทำมาสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะรู้ว่าเอ้ยทำยังไงให้มันโอเค
อือหือ
อย่างปูม้าหรือว่ากุ้งเนี้ยค่ะ เราก็จะส่งทั้งแบบสดๆเลย แพ็คน้ำแข็งไปให้ลูกค้า แล้วที่ส่งทั่วประเทศเนี่ยก็จะส่งแบบเครื่องบิน รถไฟ รถทัวร์มันก็จะระยะเวลาไม่นานอยู่แล้ว
อื
หรือไม่ก็ปรุงเรียบร้อยไปให้ลูกค้าเลยอะค่ะลูกค้าก็จะได้ทาน
ม ค่ะ
ถ้าเกิดในกรุงเทพเนี่ยจะสั่งล่วงหน้าแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยก็สั่งล่วงหน้าประมาณแค่วันเดียวค่ะ
ค่ะ อ๋อ แล้วเอ่อเห็นว่ามีดาราหลายท่านสั่งไปทานด้วยใช่ไหมคะ อย่างเช่นใครบ้างอะคะ
ก็จะมีพี่มิก
ค่ะ
น้องปอยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณหนุ่มกรรชัยใช่ค่ะ
คุณปอยตรีชฎา พี่หนุ่มกรรชัยที่สั่งบ่อยๆใช่ไหมคะ
บ่อยๆใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอยากสั่งต้องต้องสั่งยังไง โทรไปเบอร์ไหนหรือว่า ไอ จีอะไร
ปกติปกติร้านจะเปิด สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เปิดรับสายเร็วมากนะคะก็โทรไปที่
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สอง ศูนย์ ห้า มี สิบเก้า สาขาทั่วกรุงเทพนะคะค่าส่งก็จะเริ่มต้นตั้งแต่
โอ้
สามสิบ หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เท่านี้เอง
ค่ะ
สั่งล่วงหน้าแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง คือสามารถสั่งที่ Fanpage เจ คิว ปูม้านึ่ง Delivery หรือว่า ไอ จี เจ คิว ปูม้านึ่ง Delivery แล้วก็ Line แอด เจ คิว ปูม้านึ่ง Delivery ค่ะ
โอเค สั่งกันได้เลยแต่ที่แน่ ๆ นะคะ วันนี้มีให้กับคุณผู้ชมทั้ง ห้าสิบ ท่านด้วยค่ะ ได้อิ่มอร่อยกันแน่นอน วันนี้ขอบคุณคุณโอนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย